สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกับกบไกลเฮียนอีกเก่าเด้อจ้า
กลับบ้าน 3 โมงใช่ไหม
ตอนนี้ก็บ่ทันได้ออกจากป่าอยู่พี่น้อง ด้วยความที่ว่ามาพ้อดงเห็ด หลังจากกินข้าวบ่าย2โมงแล้วกันหาเห็ดต่อเลยจ้ากับพี่เล็ก ตอนแรกว่าสิกลับกันตอนบ่าย3โมงเนาะ ก็เปลี่ยนใจทั้งคู่เลยจ้า ด้วยความที่ว่าเห็ดมันยังหลายจ้า จุดที่หาเห็ดอยู่ตรงนี้สิไกลจากสถานีรถไฟโอซัวแล้วก็สถานีรถไฟเกรสอาร์คมินวิริเยจ้า
ตัวก็มีถ่ายแล้วก็ไปลงให้ลูกว่าให้เพื่อน
สำหรับ
พี่ก็ส่งแต่ก็ให้
คนที่มีรถยนต์ส่วนตัวถ้าแม่นสิมาก็คือจอดอยู่ใกล้ๆ parking ของเมืองปงกาเฮได้เลยจ้า แล้วก็ย่างเข้ามาบ่กี่ร้อยเมตรก็จะเจอลักษณะนี้เลยจ้า เต็มตะกร้าจ้า บอกเลย เพราะว่าคนที่อาศัยรถสาธารณะจั่งรถไฟมาแล้วก็มาลงแล้วสิย่างมาตรงจุดนี้นี่คือใช้เวลาประมาณ45นาทีเลยเด้อจ้า เห็ดเผิ้งแม่มดรุ่นนี้ก็เฒ่าแล้วเด้อจ้าแต่ว่าบ่ทันได้คักปานใด
มันมีเรื่องให้เคลียร์เยอะ
ก็ยังแกงได้อยู่จ้า ถ้ามันสิเอาไปเฮ็ดแกงเนาะ หรือว่าสิเอาไปผัดก็ยังได้อยู่จ้า ยังบ่ทันได้ละลายทันได้เปื่อย แต่ว่าพูดถึงความเหนียวของเขานี่ถือว่าใช้ได้เลยเด้อจ้า ถ้าแม่นเห็ดเผิ้งหวานบานขนาดนี้ก็กินบ่ได้จ้า ถ้าแม่นเห็ดเผิ้งแม่มดนี่คือสบายๆเลยจ้า
เหมือนตัวไอ้เสื้อไงก็ไม่รู้
ก็หลังจากกินข้าวกบกับพี่เล็กก็ย่างนำก้นกันนี่ล่ะจ้า มาหาเห็ด ย่างไปย่างมากบก็ได้แต่เห็ดเผิ้งแม่มดเนาะ พี่เล็กเลาก็เลยว่าโอ๊ย คันซั้นเลาสิขอตัวไปหาเห็ดเผิ้งทางอื่นหั้นนะจ้า เพิ่นก็เลยไปนำทางของเลา เพราะว่าเพิ่นอยากได้เห็ดเผิ้งหวาน ส่วนกบนี่กบอยากได้แต่เห็ดเผิ้งแม่มดนั่นแหมจ้า เพราะว่ามันแซ่บ ส่วนพี่เล็กเลาก็หาเห็ดเผิ้งแม่มดคือกัน แต่ว่าหามาใส่ตะกร้ากบนี่ล่ะจ้า ย่างไปสักพักหนึ่งก็พ้อสองคนผัวเมียฝรั่งเศสน่ะจ้า เขาเจ้ามาหา เฒ่าแล้ว อยู่ในตะกร้าเขาก็มีประมาณพอได้แกงนี่ล่ะจ้า 4-5 ดอก เราก็ว่า เออ แล้วเขาเจ้าก็เก่งเดะเนาะ เพราะว่ามื้อเช้านี้เห็นหลายๆคนน่ะบ่ค่อยได้เห็ดกัน แสดงว่าสองคนนี้เขาค่อนข้างที่สิเชี่ยวชาญป่าเติบเลยล่ะจ้า ด้วยความที่กบเป็นคนมักหาเห็ดคักคักพี่น้อง ถ้าบ่มีหมู่ก็บ่กล้ามาเดะจ้า สมัยก่อนตั้งแต่4ปีที่แล้วเนาะ ตอนนั้นก็เริ่มหาเห็ดใหม่ๆ เริ่มศึกษาเห็ด เริ่มแบบว่ารู้จักป่าจั่งซี้นะ การอยากแบบว่าอยากออกจากบ้านวันเสาร์วันอาทิตย์จั่งซี้นะ บ่ยอมแบบบ่ยอมอยู่บ้านจักเทื่อเดะจ้า การมื้อใดบ่มีหมู่ก็คือทำใจอยู่จ้า ทำใจหลายเทื่อว่าจั่งใดก็ต้องฝึกมาป่าให้ได้ เพราะว่าเราจะต้องบ่เป็นภาระของหมู่แบบไปรบกวนเขาให้มาหาเห็ดนำกันกับเราจั่งซี้นะ ก็เลยมาป่าผู้เดียวจ้า ครั้งแรกที่มาป่าผู้เดียวก็คือสามีไปเฮ็ดงานเนาะ การขี่รถมาป่าทุเลงทุเลงผู้เดียวนี่ล่ะ เข้ามาในป่าน่ะบ่าย 2 โมงกว่าแล้ว ตอนนั้นเป็นฤดูแบบว่าหน้าหนาวแบบเกือบเต็มที่แล้วเด้อจ้า เห็ดบ่เกิดแล้ว แต่ว่าหั้นมาแหมจ้า มาแบบบ่รู้ว่าเห็ดมีบ่มีอะ มาซื่อๆอะนะ ว่าแต่เข้ามาในป่าแล้ว ขนาดง่าไม้ตกลงใส่พื้นนี่ก็สั่นแหมจ้า เป็นตาย้าน เป็นตาย้านอีหลีเด้อพี่น้อง จนแบบว่าทนบ่ไหว เข้าไปในป่าได้บ่พอครึ่งชั่วโมง ก็ฟ้าวออกมา ว่าแต่ออกมาแล้วน่ะพี่น้อง เห็นผู้เฒ่าย่างออกกำลังกายอยู่กลางป่า เอ้า แล้วเฮายังสาวๆอยู่ เฮาคือเป็นถึงขั้นนี้ เฮาคือขี้ขลาดแท้ ผู้เฒ่าเขาคือมีแบบว่าความกล้าหาญแบบว่าหลายกว่าเฮาแท้จั่งซี้นะ มันก็เลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนจ้ะ หลังจากนั้นมานี่ก็คือกบตั้งใจเลยว่า ถ้าแม่นเห็ดออกปีหน้านี่ก็คือกบสิฉายเดี่ยว สิลุยเดี่ยว สิต้องเก่งคือยายคนนั้นให้ได้ และกบก็ทำได้จ้า จนเป็นที่มาของการหาเห็ดผู้เดียว แล้วก็ไปหาหมู่เอาทางหน้าอีกเทื่อหนึ่งจ้า เพราะว่าหมู่หาเห็ดก็คือมีหลายอยู่แล้วจ้า การหาเห็ดอยู่เมืองนอกนี่ก็คือความฝันอันหนึ่งเลยที่กบอยากจะทำมากๆเลยจ้า จนว่าได้มาอยู่เมืองนอกอีหลีแบบนี้เลยจ้า การพยายามตามหาตั้งแต่ ตามหาป่าแหมจ้า ตั้งแต่ปี 2 ปีแรกที่มาถึง แต่ว่าหั้นก็บ่ได้คำตอบ แล้วก็บางคนเขาก็บอกว่าขี่รถไฟไปทางพุ้นทางพี้ แล้วบ่บอกชื่อป่า บ่บอกสถานีแหมจ้า ให้ขี่สายนี้ไปหั้นแหม ขี่ไปตะเลิดตะเลอไปจั่งซั้น แล้วก็บ่บอกว่าลงสถานีใดหรือไปจั่งใสแหม เพิ่นห่าลางคนเขาก็สิบอกว่า เออ เดี๋ยวสิพาไปเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเด้อ ก็บ่บอกจักเทื่อเนาะ จนว่ากบไปศึกษาป่าเห็ดอยู่ในเว็บของฝรั่งหั้นแหมจ้า ต้องคีย์แบบภาษาฝรั่งเศสเนาะ แล้วจั่งว่า แล้วจั่งสิฮู้ว่าบริเวณใดมีเห็ดอิหยัง ป่านี้มีเห็ดอิหยัง แต่ว่าเขาสิบ่บอกการเดินทางเนาะ ให้เฮาค้นหาเอาในแผนที่การเดินทางเอาเองจ้า จนว่า กบมาพ้อป่าอันนี้ แล้วกบก็ไปอีกหลายๆป่าเด้อจ้า ตามที่ทางเพจเขาบอกเอาไว้ กบก็ไป มันไปตามรอยเขาหั้นแหมจ้า ตื่นเต้น ตื่นเต้นตอนไปหากับผัวแรกๆจ้า ไปว่าสิไปลงสถานีรถไฟกลางทางพู้นล่ะจ้า เพราะว่าเขาเขียนไว้ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เนาะ ว่าขี่รถไฟไปทางฟองเตนโบล แล้วก็สิมีสถานีย่อยจอดกลางป่าหั้นแหม กบก็สิไปลงกลางป่า แพยายามยืนท่าลงหั้นนะ ไอ้คนที่เขาโดยสารมาใกล้ๆ เขาเลยบอกว่า ที่นี่ไม่มีป่า เอ้ย ไม่มีป้ายกลางป่านะครับ ว่าซั่นน่ะ ต้องลงป้ายหน้า ว่าซั่นน่ะ โอ้ย กะแต่แม่นบ้านนอกคัก ข้อยกับผัว ผัวก็เป็นคนฝรั่งเศสเด้อจ้า แต่ว่าเพิ่นบ่เคยเข้าป่าจักเทื่อ เว้าพื้นผัวแล้วกะสิพามาเบิ่งเห็ดไข่มุกพี่น้อง เห็ดตัวนี้แซ่บแซ่บเด้อจ้า ลองครั้งแรกนี่แบบว่าติดใจเลยจ้า มันสิเป็นแบบว่า กรอบๆ หวานๆ นั่นแหมจ้า แล้วยิ่งเอาไปนึ่งกินเด้อพี่น้อง นึ่งแล้วก็มาโรยเกลือนี่ โอ้โห สุดยอด แล้วเอาไปอันนี้ก็ได้จ้า เอาไปอันนี้แหม นึ่งใส่ปลาแหม โคตรแซ่บเลยเด้อจ้า เห็ดชนิดนี้ ตอนนี้ก็ 5 โมงแลงแล้วเนาะ ก็สิฮอดเวลากลับบ้านแล้ว กบกับพี่เล็กก็เลยเอาเห็ดมารวมกันจ้า ถ่ายรูปไว้ กบสิได้แต่เห็ดเผิ้งแม่มดซะส่วนใหญ่จ้า แล้วก็เห็ดเผิ้งหวานแบบว่าดอกบานๆ ใหญ่ๆ จักหน่อย ส่วนพี่เล็กลาวสิเลือกเก็บจ้า ดอกบานลาวสิบ่หยิบเข้าตะกร้าเลย เพราะว่ามันหนักจ้า ตอนที่เดินอยู่ในป่านี่ ฝรั่งเห็นกบถือขยะมาเนาะ เพิ่นก็ให้ถุงมาใบหนึ่งมาใส่ เพิ่นเดียโตน ใส่เกิบนี่ล่ะจ้า เกิบขยะน่ะจ้า ส่วนพี่เล็กกะจบวันด้วยความอ่อนแรงจ้า I love you แล้วเจอกันใหม่จ้า กบกะขี่รถไฟจ้า มาต่อรถมอเตอร์ไซค์เจ้าของอยู่สถานีใกล้ๆ กันนี่จ้า แล้วก็ค่อยขี่กลับบ้านอีกเทื่อหนึ่ง มาฮอดบ้านก็มาล้างเห็ดไข่มุกก่อนเลยจ้า เพื่อความอร่อย เห็ดแบบนี้ต้องกินสดๆ จ้า เห็นบ่จ้า มันสิเป็นขาวๆ นวลๆ แบบว่ายิ่งต้มเด้อจ้า มันฮ่งอร่อย กรอบแบบว่ากรอบแบบหอมๆ นำแหมจ้า โอ้ย เป็นเอกลักษณ์เลยล่ะ เห็ดชนิดนี้ ถ้าแม่นได้ลองแล้วสิติดใจเลยจ้า ยิ่งเอาไปแกงเด้อ โอ้ย กรุบกรุบกรุบกริบเลยจ้า มื้อนี้ได้เห็ดแม่มดหลาย จักว่าสิเฮ็ดหยังกินพี่น้อง ก็เลยต้องตัดขาล้างหยังเรียบร้อยแล้ว ก็เอาใส่ตู้เย็นแบบสดๆ แบบนี้เลยจ้า แต่ว่าหั่นก่อนเด้อจ้า หั่นให้มันแบบว่าละเอียดน้อยลง ยามที่เฮาสิเอาออกมาแกงมันก็สิได้สะดวกสบายจ้า สรุปว่าดอกบานๆ นี่ที่อยู่ช้ำๆ ทางหลังนี่คือกินบ่ได้เด้อจ้า เก็บถิ่มอย่างเดียว ส่วนเห็ดเผิ้งหวานดอกเฒ่าๆ กบก็เอามานี่ล่ะจ้า ทอดใส่กระทะแบบนี้ล่ะจ้า แล้วก็ให้น้ำเขาออกค่อยๆ ออกมา แล้วก็จนมันแห้งแบบนี้ล่ะจ้า แล้วก็โรยด้วยเกลือ แล้วก็กินได้เลยจ้า มันสิรสชาติออกแบบว่า อารมณ์ว่าเฮากินเนื้อทอดจั่งซี้นะจ้า แต่ว่าหั้นก็บ่เชิงเป็นเนื้อหรอกหวา แต่ว่าก็อร่อยจ้า